สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับรายการ Business Smart กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะท่านผู้ชมคะหลายๆคนที่ลงทุนในตลาดหลักทรัพย์นะคะในยุคนี้สมัยนี้การหาความรู้ให้กับตัวเองเนี่ยมีความสำคัญมากขึ้นแล้วนักลงทุนก็ไขว่คว้าหาความรู้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะดิฉันกำลังนั่งอยู่ที่ห้องอบรมสัมมนานะคะเห็นเป็นบรรยากาศเป็น classroom แบบนี้อยู่ที่บริษัท Stock Tomorrow จำกัดค่ะซึ่งต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เราเข้าไปในร้านหนังสือ best seller ทั้งนั้นเลยนะคะมีทั้งหนังสือที่เกี่ยวกับปัจจัยพื้นฐานของหุ้นนะคะหรือว่าจะเป็นเรื่องของ ปัจจัยด้านเทคนิคนะคะมันจะไปได้ไกลแค่ไหนราคาหุ้นแต่ละตัวก็ขายดีด้วยสำหรับหนังสือเรื่องเกี่ยวกับเทคนิคนะคะนอกจากนั้นยังมีเรื่องความรู้ต่างๆในการพัฒนาตัวเองค่ะนี่คือส่วนหนึ่งของหนังสือของ Stock Tomorrow นะคะที่เน้นให้ความรู้ในการพัฒนาตัวเองนะคะวันนี้ค่ะเราจะมาคุยกับทางคุณปิยพันธ์วงศ์ยะลานะคะพูดถึงความสำคัญของการหาความรู้ใส่ตัวเองแล้วจะมาดูด้วยค่ะว่าเทคนิคถ้าดูปัจจัยทางเทคนิคแล้วหุ้นไทยจะไปได้ไกลแค่ไหนนะคะเดี๋ยวพูดคุยกันตลอด 20 นาทีตรงนี้นะคะคุยกับคุณปิยพันธ์วงศ์ยะลา CEO ของบริษัท Stock Tomorrow ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณปิยพันธ์คะโอ้วันนี้บรรยากาศเหมือนเราเข้ามาในห้องเรียนนะ
ครับ
เป็นบรรยากาศที่ห้องนี้ปกติแล้วเนี่ย
ครับ
ใช้ทำอะไรบ้าง
ห้องเรียนเลยฮะตามชื่อเลยก็จะเป็นผู้ใหญ่หน่อยนะฮะคือ สมัยเราเรียนเนี่ย
ค่ะ
นะฮะจะไม่ค่อยมีวิชาสอนเกี่ยวกับหุ้นเท่าไหร่แต่ทั้งๆที่การลงทุนหุ้นนะฮะทำให้คนเป็นอาชีพได้ทำให้คนมั่งคั่งได้นะฮะ
แล้วก็เปลี่ยนชีวิตคนได้
เปลี่ยนชีวิตคนได้นะฮะตรงนี้แหละที่สมัยผมเริ่มลงทุนหุ้นนะผมหาอยู่ <laughs> เราไม่มีนะฮะคือสมัยก่อนจะเป็นถ้าเราต้องการสนใจการศึกษาเรื่องหุ้นเนี่ยต้องไปที่โบรกเกอร์ใช่ไหมฮะ
ใช่
อ่า
แล้วสมัยก่อนคนเล่นหุ้นเนี่ยเคาะซื้อเคาะขายกันเนี่ยรู้แค่ตัวย่อของหุ้น
ตัวย่อยังไม่ทราบว่าทำธุรกิจอะไร
ทำธุรกิจอะไรงบการเงินเป็นยังไงนะคะผลประกอบการดีแค่ไหนปัจจัยพื้นฐานเป็นอย่างไรบางคนไม่เคยสนใจแต่วันนี้มันเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ โลกมันเปลี่ยนไปนะฮะเพราะว่าเรื่องข้อมูลต่างๆเนี่ยอยู่ออนไลน์หมดเลยนะฮะนักลงทุนเนี่ยสามารถคลิกเข้าไปดูได้ Stock Tomorrow เราไม่ใช่บอกว่าเราจะ คัดเลือกหุ้นให้คุณแต่เราบอกวิธีการนะคือถ้าจะลงทุนหุ้นเนี่ยจะต้องเริ่มต้นยังไง 1 2 3 4นะมีตั้งแต่ basic นะฮะสำหรับมือใหม่เลยไปถึง Advanced นะประมาณว่าใครต้องการเริ่มต้นศึกษาเรื่องหุ้นก็เข้ามาใครต้องการจะเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพก็เข้ามานะครับไฮไลท์ของตรงนี้คือ คนที่สอนกับคนที่เรียนเนี่ยอยู่ฝั่งเดียวกัน คือเป็นนักลงทุนเหมือนกันนะฮะที่สื่อสารภาษาเดียวกันครับ
ค่ะ แล้วก็เป็นนักลงทุนที่มีความชำนาญเฉพาะด้านแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์
ใช่ ใช่นะฮะเป็นคนที่ต้องประสบความสำเร็จในการลงทุนมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
อย่างที่เด่นๆที่
ครับ
Stock Tomorrow นี่ใครบ้างคะที่เรียกว่าเป็นมีชื่อเสียงในเวลานี้
คุณแพทภาวิทย์กลิ่นประทุมนะฮะที่
อันนี้ดูปัจจัยพื้นฐาน
แนวถือหุ้นยาวๆหน่อยนะฮะดูปัจจัยพื้นฐาน
VI
VI นะฮะแต่ขึ้นมาก็ขายนะฮะ <laughs> คุณปุยประกาศิษย์นะฮะก็จะแนวเทคนิคอลคุณหยงนะฮะ
<laughs> ค่ะ
ธำรงชัยนะฮะก็จะแนวเทคนิคอล
แต่ละคนนี่คุ้นชื่อหมดเลย
ครับ
แล้วทางเทคนิคอลเนี่ยมันสำคัญแค่ไหนกับการลงทุนคะ
มาก <laughs> โดยส่วนตัวนะคือจริงๆอ่ะผมเริ่มเล่นหุ้นลงทุนหุ้นเนี่ยจากปัจจัยพื้นฐาน
ค่ะ
นะฮะก็คือส่วนใหญ่เรามักจะคุ้นเคยว่าเอ้ยเราเคยใช้ สินค้าของบริษัทนี้เวลาเราเริ่มเปิดพอร์ตหุ้นอ่ะผมเดาได้เลยว่าส่วนใหญ่จะซื้อหุ้นที่ตัวเองรู้จัก
เพราะคิดว่าคนอื่นก็จะใช้บริการเขาเหมือนกัน
<laughs> ใช่
แล้วก็รายได้ของบริษัทนี้น่าจะดีคือคิดแบบมีเหตุและมีผล
อ่า อันนั้นคือปัจจัยพื้นฐานถูกไหมฮะคือเรามองเรื่องผลประกอบการน่าจะดีบริษัทน่าจะโต
ค่ะ
ใช่ไหมฮะอันนั้นเป็นการเลือกหุ้นจากการดูธุรกิจนะครับแต่ทีนี้เทคนิคมันมาช่วยให้ชีวิตการลงทุนดีขึ้น คือผมเองนะหรือว่าหลายๆคนเนี่ยส่วนใหญ่จะมีความทุกข์ในการลงทุน หุ้นตกโอเคทุกข์อยู่แล้วเคยเห็นไหมฮะ คนที่ถือหุ้นแล้วกำไรแต่เครียดนอนไม่หลับ
อ้าวกำไรแล้วเครียดทำไมอ่ะ
<laughs> คือ จะ
มีเงินไม่น่าเครียดนะ
ซื้อหุ้นแล้วกำไรไม่รู้ว่าจะถือต่อหรือเอาไงดี
โอ้
เทคนิคมาช่วยได้
ถ้ามองนักลงทุนในวันนี้เนี่ยนะคุณปิยพันธ์มองเรื่องของการใส่ใจการหาความรู้มากน้อยแค่ไหนดูจากจำนวนคนที่เข้ามาในเว็บไซต์ของ
อืม
Stock Tomorrow
ครับ
ดูจากจำนวนคนที่เข้ามาเรียนในห้องนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
อืม ครับต้องบอกว่าตลาดหุ้นกับคนไทยเนี่ยเป็นอะไรที่ยังต้องคบไปอีกนานมากๆแล้วจำนวนคนที่จะเข้ามาในตลาดหุ้นเนี่ยผมว่าเติบโตขึ้นเรื่อยๆแน่นอนนะฮะคือถ้าเทียบกับประชากรคนไทยเนี่ยประมาณ60กว่าล้านคน
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยพอร์ตการลงทุนหุ้นเนี่ยอยู่ประมาณ1ล้านพอร์ตใช่ไหมฮะแต่ active จริงๆเนี่ย300,000
คือแต่จริงๆแล้วเชื่อว่าคนไทยเองเนี่ยคนที่มีเงินออมก็อยากจะมาออมในหุ้นเพียงแต่ว่าเอ๊ะซื้อตัวไหนแล้วมันจะไปต่อล่ะซื้อตัวไหนแล้วแบบ
อืม อืม
มันจะติดไหม
ครับ
ก็ต้องไขว่คว้าหาความรู้กัน
อืมคือยุคนี้เป็นยุคที่ภาพตรงนี้ชัดขึ้นนะคือเมื่อก่อนอย่างที่คุณสร้อยฟ้าบอกฮะคนส่วนหนึ่งเนี่ยซื้อหุ้นด้วยตัวย่อ
ขอตัวย่อมาเลย
<laughs> ใช่ไหมฮะ
ใบมาเลยหวย
ตัวไหนดี <laughs> แต่ปัจจุบันเนี่ยนักลงทุนหาความรู้ด้วยตัวเองแล้วก็เลือกหุ้นด้วยตัวเองซื้อขายด้วยตัวเอง
จะผิดจะถูกอยู่ที่ตัวเรา
ใช่นะฮะแล้วคนกลุ่มนี้จะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อย่างเว็บไซต์ของ
ครับ
Stock Tomorrow จำนวนวิวเป็นไงบ้างคะ
คนเข้ามาต่อเดือนเนี่ยประมาณ 2-3 แสนคน นะฮะก็จะเป็นกลุ่มคนที่ต้องการหาความรู้หาข่าวสารของการลงทุนเนี่ยด้วยตัวเอง
อืม
แต่ถามว่า ตรงนี้มันดีไหมผมว่าดีมากคือนักลงทุนถ้ามีความเข้าใจจริงจังนะฮะ เข้ามาลงทุนตลาดโตขึ้นแน่นอนเม็ด เงินที่เข้ามาลงทุนมากขึ้น
อืม
นะครับ คนที่มีความรู้จริงๆเนี่ยจะทำให้ตลาดโตแบบยั่งยืน
อืมค่ะแล้ววันนี้เนี่ยตัว
นะครับ
Stock Tomorrow เองเกิดขึ้นมา 4-5 ปีแล้ว
ครับ ครับ
คาดหวังอะไรกับตลาดหุ้นไทยประเทศไทย
ครับจริงๆ Stock Tomorrow 10 ปีนะฮะแต่ว่าเพิ่งมาทำคอร์สสัมมนาประมาณ
อ๋อ
4-5 ปีนะครับ
อืม
สิ่งที่คาดหวังคือคาดหวัง นักลงทุนที่มีคุณภาพมากขึ้น นะฮะคนที่เข้าใจในตลาดหุ้นมากขึ้นเข้าใจในการลงทุนมากขึ้นคือเปลี่ยนภาพจากการที่เข้ามาเก็งกำไรเข้ามาหวังว่าตลาดหุ้นเนี่ยน่าจะทำให้เขารวยเร็วนะฮะทำให้เปลี่ยนภาพให้เห็นว่าตลาดหุ้นเนี่ยเป็นที่ที่ดีมากสำหรับการลงทุนระยะยาว
อืม คือ รวยเร็วก็ใช่เราก็อยากได้แต่ต้องรวยเร็วแบบเลือกหุ้นที่มีคุณภาพ
<laughs> แน่นอน ครับ
ไม่ใช่แห่ตามกันไปตามข่าวลือในแต่ละวัน
คือจริงๆถ้าลงทุนแล้วกำไรด้วยรูปแบบอะไรก็ตามผมว่าโอเคนะฮะถูกต้องหมดเพียงแต่ว่าให้เข้าใจตัวเองแค่นั้นเองว่าเขาเหมาะสมกับสไตล์ตรงนี้ไหม
อืม อืม
บางคนเกิดมาเพื่อเล่น บางอย่างที่หวือหวาหน่อยก็โอเคใช่ถ้ามันใช่สไตล์เขาครับก็ต้องศึกษาด้านเทคนิค
อืมค่ะ ค่ะก็คือทั้งปัจจัยพื้นฐานเอามาเลือกก่อนว่าจะเลือกหุ้นประเภทไหนคุณเป็นนักลงทุนประเภทไหนเป็น
มากขึ้น ครับ
VI ไหมลงทุนระยะยาว Long Term Investment หรือเปล่าหรือว่าคุณเป็นนักลงทุนที่ฉาบฉวย
ครับ
เมื่อรู้จักตัวเองแล้วเลือกหุ้นแล้วใช้ปัจจัยทางเทคนิคมาช่วยตัดสินจังหวะในการซื้อขายแต่ละช่วงเวลา
ครับ
นะคะเอาละค่ะวันนี้ได้รู้จักกับ Stock Tomorrow ในภาพรวมแล้วนะคะและเดี๋ยวช่วงหน้าพักสักครู่ค่ะมาดูเทคนิคเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนให้คุณกำไรได้แค่ไหนสักครู่ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ สนับสนุนรายการโดยบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนผู้นำธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต คุณผู้ชมคะดิฉันกำลังดูหนังสืออยู่นะคะโต้คลื่นหุ้นรู้ทันเทคนิคนะการลงทุนเทคนิคมีความสำคัญอย่างไรนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะพูดคุยกันค่ะกับคุณประกาศิต ทิตารามนะคะซึ่งเป็นเจ้าของนามปากกา Wave Riders นะคะก็คือคนเขียนหนังสือเล่มนี้นะคะเป็นอาจารย์สอนด้านเทคนิคมาสอนมา 21 รุ่นแล้วค่ะเรียกว่าจองเต็มเพียงแค่ไม่กี่นาทีนะคะเดี๋ยวจะคุยกับเขาว่าแล้วเทคนิคมันสำคัญอย่างไรกับการลงทุนในตลาดหุ้นนะคะสวัสดีค่ะคุณประกาศิตค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะเทคนิคสำคัญอย่างไร
Technical สำคัญครับ เพราะจริงๆ แล้วในแง่ของ Technical Analysis เนี่ย มันจะช่วยบอกจังหวะ
อืม
ที่ดี
ค่ะ
ในการลงทุน นะครับเราเลือกหุ้นด้วยปัจจัยพื้นฐานก็จริงเรารู้ว่าบริษัทนี้ดี แต่ซื้อตอนไหน
อืม
ซื้อแล้วจะขายตอนไหน
อยากซื้อตอนถูกๆอ่ะ
เนี่ยแหละ อยากซื้อตอนถูกๆงบ
และอยากขายตอนแพง
แน่นอนงบการเงินไม่ได้บอกถูกไหมครับ
ๆอืม
คุณกุ้งงบการเงินไม่ได้บอก
คืองบการเงินจะบอกว่าปัจจัยพื้นฐานมันดีไหมรายได้จะเป็นยังไง
ใช่
กำไรต่อหุ้นเป็นเท่าไหร่
ซึ่งนั่นคืออดีตที่สะท้อนผลประกอบการมาแล้ว3เดือนผ่านไป
ค่ะ
ถูกไหมฮะแต่คราวนี้ราคาที่มันเคลื่อนไหวอยู่ทุกวันเนี่ย มันจะบอกอารมณ์ของคนมันจะบอกถึงความต้องการของนักลงทุนในตลาด ว่าอยากจะซื้อหรืออยากจะขายมากกว่ากัน
อืม ค่ะ
ซึ่งมันจะสะท้อนมาที่กราฟ
อืม
นะครับดังนั้นเรื่องของ technical analysis เนี่ยมันเป็นเรื่องของการวิเคราะห์กราฟ
ค่ะ
นะฮะมันคือเรื่องของสถิติ
เอากราฟมาพล็อตในราคาแต่ละช่วงจังหวะแต่ละวัน
ใช่ ถูกครับเพราะฉะนั้น ตัวราคาเนี่ย ราคาแต่ละช่วงเวลาที่เกิดขึ้นคนซื้อคนขายปริมาณการซื้อขายตรงนั้นคือตัวเลขทั้งหมดเลยมันเป็นข้อมูลแล้วเอามาสร้างเป็นกราฟขึ้นมาแล้ววิเคราะห์ด้วย
อืม
ความรู้เชิงเทคนิคคือความรู้เชิงสถิติประยุกต์นะครับเพื่อดูว่าตอนนี้กราฟราคาเป็นยังไง
ค่ะ
มันสะท้อนความต้องการของนักลงทุนมากน้อยแค่ไหน
อืม เพราะว่าตัวราคากับตัวมูลค่าการซื้อขายในแต่ละเจ้าช่วงจังหวะเวลาตรงนั้นจะบอกอารมณ์ความต้องการของนักลงทุน
ใช่ครับ
ว่าต้องการหุ้นตัวนี้แค่ไหน
ถูกครับ
อืม
ถ้าสมมติตัวราคาเนี่ยแท่งของกราฟราคามันวิ่งขึ้นแบบชันอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
แล้วมีปริมาณการซื้อขายเข้ามาเยอะๆ แบบนี้แสดงว่ามีความต้องการสูง
อืม
ถูกไหมฮะเพราะว่าตลาดมันคือ bid offer มันเป็นตลาดที่มีการประมูลและไล่ราคา
ค่ะ ค่ะ
นะครับดังนั้นความต้องการสูงราคาจะวิ่งขึ้นเร็วมาก
ค่ะแต่ถ้าเกิดดูด้านเทคนิคแล้วท่านผู้ชมคะ Index ของไทยเนี่ยช่วง2วันที่ผ่านมาจะตุ้มเตี้ยงอยู่แถวๆเลย 1,600 ขึ้นมาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็หลุด 1,600 ลงไปแล้วก็ดีดกลับมาเหนือ
อือฮึ
1,600 อันนี้เทคนิคบอกอะไรได้บ้างว่ามันจะไปได้แค่ไหน
ครับ จริงๆ ตอนนี้สภาวะแบบนี้ตลาดอยู่ประมาณ 1,600 กว่าๆแกว่งขึ้นแกว่งลงมาหลายวันละ
ค่ะ
สภาวะคือคนมีความกลัว
อืม
นะเพราะว่ามันมีเสียงวิเคราะห์ออกมาหลายฝ่าย
ค่ะ
บางฝ่ายก็บอกว่าไปไม่เกิน 1,650
ค่ะ
บางฝ่ายก็บอกว่าเต็มที่ก็ลงมาแถวๆ 1,550 ซึ่งทำให้มีคนซื้อมีคนขายอยู่ในช่วงนี้นะครับ
อืม
คือจะขึ้นก็ไม่ขึ้น
ค่ะ
จะลงก็ไม่ลง
อืมแล้วมันเป็นจังหวะที่เราควรจะเข้าหรือยัง
เพราะฉะนั้น ตอนนี้เนี่ยในภาพรวมของตลาดยังไม่ควรเข้าซื้อ
เพราะว่า
เพราะว่ายังไม่มีความชัดเจนว่าทิศทางของตลาดจะไปทางไหน
คือพอบอกว่ามันจะไปก็คงไปได้ไม่ถึง 1,650 นะอาจจะอันนี้คือมองในเชิงเทคนิค
ครับ
แต่ถ้ามองในเชิงปัจจัยพื้นฐานท่านผู้ชมที่ติดตามเศรษฐกิจอยู่ก็คงจะรู้ว่าไหนจะเรื่องของประเด็นของกรีซนะคะเรื่องของการชำระหนี้นะประเด็นเรื่องต่างประเทศต่างๆเป็นตัวกดดัน Index ในภาพรวมของโลกอยู่ ซึ่งสะท้อนมาที่ประเทศไทยด้วย
ใช่ครับ ถูกครับ
อันนี้คือมองปัจจัยพื้นฐาน แต่ถ้ามองเทคนิคไปพ่วงด้วยมันสะท้อนยังไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วถ้าในแง่ของภาพรวมทางเศรษฐกิจ ก็ต้องบอกว่า เศรษฐกิจในประเทศ ยังไม่สามารถใช้ปัจจัยที่ดีจากภายนอกประเทศมาช่วยกระตุ้นได้
อืม
เรายังต้องพึ่งปัจจัยภายในประเทศอยู่
ค่ะ
ซึ่งคงจะต้องเน้นไปโฟกัสในเรื่องของตัวโครงสร้างพื้นฐานหรือว่าโปรเจกต์หรือโครงการของภาครัฐที่จะออกมากระตุ้น
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยโปรเจกต์เหล่านั้นก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะเริ่มเมื่อไหร่ ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่หรือจะทำอะไรบ้างถูกไหมฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถไฟรางคู่
ค่ะ อืม ค่ะ
High Speed Train
ค่ะ
รถไฟฟ้าสารพัดสายถูกไหมครับแล้วก็ยังมีเรื่องของตัว 4G
ค่ะ
คือยังไม่มีข้อสรุปอะไรออกมาเลยดังนั้นทำให้นักลงทุนหลายๆกลุ่มเนี่ยเขาก็ยังรอ
อืม
นะยัง รอสภาวะนี้อยู่มันก็สะท้อนกลับมาที่กราฟเทคนิคทำให้กราฟเทคนิคเองเนี่ยไม่ขยับไปไหนก็สะท้อนอารมณ์ของนักลงทุนในตลาดด้วย
ค่ะ คือเอาสถิติที่ผ่านมามาพอดกราฟแล้วจะรู้ว่าอารมณ์ตลาดจะไปทางไหนนะถ้าดูจากหนังสือโต้คลื่นหุ้นรู้ทันเทคนิคตรงนี้เนี่ยบอกเป็นหนังสือหุ้นเชิงเทคนิคที่อ่านเข้าใจง่ายที่สุดนะ
ใช่ครับ
คำว่าเข้าใจง่ายที่สุดเนี่ย เทคนิคตัวไหนที่เอามาใช้กันบ่อยๆแล้วมันได้ประโยชน์เผื่อว่าท่านผู้ชมเองจะไปเรียนรู้เรื่องเทคนิคจะได้เลือกเรียนได้ถูกตัว หรือต้องเรียนทุกตัว
จริงๆง่ายที่สุดเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการดูกราฟ แล้วเราก็ใช้สิ่งที่เรียกว่าเส้นค่าเฉลี่ย
ค่ะ
นะฮะตัวนี้จะง่ายที่สุด นะครับเพราะว่าการที่กราฟราคาขยับขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเวลาเราเฉลี่ย เส้นมันจะอยู่ตรง ข้างล่างของแท่งราคา
อืม
คุณกุ้งลองนึกง่ายๆสมมติผมเอา เลข1ถึงเลข10
ค่ะ
เฉลี่ยค่าเฉลี่ยมันก็อยู่ที่5อยู่ประมาณตรงกลางถูกไหมฮะ
ค่ะ
นั่นก็คือเหมือนกันถ้าสมมติราคามันขยับขึ้นเรื่อยๆ เส้นค่าเฉลี่ยจะวิ่งตามขึ้นไปเรื่อยๆเป็นการรองรับราคาขึ้นไป ตัวนี้บอกว่าราคากำลังขึ้นอยู่
อืม
นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่
อืม
ตัวราคาเนี่ยเริ่มเข้ามาใกล้เส้นค่าเฉลี่ย แบบนี้แสดงว่าราคามาเริ่มวิ่งช้าลง
อืม
แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาตัดเส้นค่าเฉลี่ยลง
อันนี้ไม่สวยแล้ว
ราคาลง แล้วเส้นค่าเฉลี่ยอยู่ข้างบนแปลว่าอย่างนี้เริ่มไม่สวยละ
อืม
นะครับอันนี้คือสิ่งที่ง่ายที่สุดเลย
ค่ะแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดดูจาก Index ณปัจจุบันแถวแถว1,600บวกลบนิดหน่อยแบบนี้เนี่ยมันต้องทะลุตรงไหนขึ้นไปถึงจะเป็นสัญญาณว่าเราน่าจะเข้าไปลงทุนแล้วนะ
ครับ จริงๆถ้าจะให้มันทะลุให้ขาดเลยเนี่ย มันควรจะเป็น ที่ยอดสูงเดิม ตอนต้มยำกุ้งคือ 1,700
อืม ถ้าเกิดคนจะลงทุนก็อาจจะบอกว่าถ้าฉันรอถึง1,700เนี่ยหุ้นก็ไปแล้วอ่ะก็ซื้อของราคาสูงแล้วอ่ะ
ใช่ ซึ่งส่วนใหญ่ตรงนั้นเนี่ย ราคาหุ้นน่าจะถีบตัวขึ้นไปค่อนข้างไกลละ
อืม
นะครับค่อนข้างไกลละ
ไม่เอาอ่ะจะซื้อเก็บอ่ะ
ถ้าจะซื้อเก็บก็ต้องบอกว่า ต้องให้ลงแรงๆอีกสักทีหนึ่ง
เราค่อยเก็บ
ใช่
จังหวะถ้าดูจากปัจจัยพื้นฐานบวกกับทางเทคนิคแล้วเนี่ย อะไรจะกดดันให้ลงแรงๆขนาดนั้นได้
ตอนนี้มองว่าน่าจะเป็นเรื่องของปัจจัยภายนอก
อืม
ปัจจัยภายนอกประเทศ
ค่ะ
หรือประเด็นเรื่องของการลดดอกเบี้ย ซึ่งตอนนี้ก็กำลัง
ธนาคารกลางทั่วโลกก็ทยอยลดอัตราดอกเบี้ยลงมา
ใช่ ถูกต้องเมื่อไหร่ก็ตามที่ของไทยประกาศออกมาผมว่ามันก็น่าจะมี
น่าจะกระทบนิดหน่อย
ก็น่าจะกระทบ นะฮะแต่ผมมองว่า
อืม
ถ้าธนาคารกลางประเทศไทย ลดดอกเบี้ยเนี่ย กระทบไม่มาก
ค่ะ
เพราะว่ายังไงก็ต้องลดอยู่แล้ว
อืม
เพียงแต่ว่าเมื่อไหร่เท่านั้นนะ
หลายๆ อยู่ใน การคาดการณ์ของตลาดอยู่แล้ว
อยู่ในการคาดการณ์อยู่แล้วว่ายังไงก็ต้องลดแต่ว่าเมื่อไหร่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ตัวที่จะทำให้ลงแรงๆเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นปัจจัยภายนอกประเทศ
อื
นะครับไม่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจทางยุโรป
ม ค่ะ
หรือว่าทาง เรื่องของ ราคาน้ำมัน
อืม
นะหรือว่าในเรื่องของทางรัสเซียที่มีผลกระทบเข้ามา
ค่ะ
นะครับ
ค่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะเราคุยกันตรงนี้เพื่อจะบอกท่านผู้ชมว่าการลงทุนต้องมีความรู้หาความรู้ให้ตัวเองนะคะเรื่องของปัจจัยพื้นฐานมีไว้เพื่อเลือกตัวหุ้นที่เลือกได้ถูกต้องที่มีปัจจัยพื้นฐานดีส่วนจังหวะของการเข้าซื้อเข้าขายเป็นเรื่องของเทคนิคนะคะช่วงจังหวะเวลาตัวเทคนิคจะบอกคุณได้ว่าถึงเวลาซื้อหรือว่าถึงเวลาขายหรือยังนะคะแต่ว่าคุยกันแค่นี้อาจจะได้แค่ guideline ไอเดียนะคะสิ่งที่จะรู้จะทำจริงๆก็คือต้องลงมือศึกษาอย่างแท้จริงนั่นแหละ
ใช่ครับ
คุณถึงจะรู้นะคะไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือนะคะหรือว่าจะเป็นการเข้ามาอบรมที่ Stock Tomorrow ก็ได้ปกติแล้วของคุณประกาศสิทธิ์นี้เปิดในช่วงไหนบ้าง
หลักสูตรผมจะมีสอนทุกเดือนนะครับจะสอนในช่วงเสาร์อาทิตย์ นะครับก็คือจะคนเรียนเนี่ยจะต้องมาเรียนเต็มวันเสาร์อาทิตย์2วันเลย
อืม ค่ะ ยากไหม
จริงๆต้องบอกว่าไม่ยาก
อืม
แต่ก็ไม่ง่ายนัก นะครับ
<laughs>
มันก็อย่างหนึ่งคือเราต้องเข้าใจก่อนว่ามันเป็นความที่ไม่คุ้นเคย
อืม
นะครับใน21รุ่นที่สอนมาเนี่ย
ค่ะ
อายุ มากที่สุดที่มาเรียนคือ70
อืม
ซึ่งก็ต้องบอกว่าคุณลุงก็ยังสามารถดูกราฟได้แต่ว่าทุกเรื่องที่เรียนอาจจะไม่รู้เรื่องทั้งหมด
ค่ะ อืม
นะครับผมก็จะแนะนำให้ว่าควรจะต้องเอาไปปรับใช้ยังไงใช้แค่ไหนพอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่อย่างน้อยๆพลังของความต้องการรู้ต้องการมีความรู้เพิ่มมากขึ้นจะเป็นพลังขับดันให้ศึกษามากขึ้นนั่นเอง
นะครับ ใช่ครับ
การลงทุนถ้าคุณรู้ด้วยตัวเองนะคะแล้วก็ศึกษาด้วยตัวเองก็จะมีความรู้ในการเลือกหุ้นเลือกในการลงทุนแล้วก็เลือกจังหวะเวลาเข้าลงทุนนั่นเองนะคะวันนี้ขอบคุณคุณประกาศสิทธิ์ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนำมาฝากกันนะคะเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ามาดูแลสุขภาพกันค่ะ สนับสนุนรายการโดยทิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคม